พร้อมเป็นแม่กันหรือยังคะ ถ้ายังไม่พร้อมหรือพร้อมแล้วให้มาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ การเป็นแม่ไม่ได้เป็นง่าย ๆนะคะ ลูกอยากกินหมูปิ้งซึ่งไม่ได้อยากกินหมูปิ้งเซเว่นอีกต่อไป
นะ
เพราะอยากให้คุณแม่ทำหมูปิ้งให้
หนูจะบอกรักนะคะ
อ๋อแค่ทำหมูปิ้งก็บอกรักกันเลยเหรอทีเดียว มีแรงขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคนค่ะนั้นนะคะ
จาก
วิธีการแรกนะคะ เราก็ไปหั่นผักชีกันก่อนเลย เราก็จะตำสามเกลอเข้าหากันนะคะสามเกลอนาทีนี้คืออะไรคะ อะไรหอมๆสามอันค่ะ กระเทียมเอยพริกไทยเอยก็ไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะนะคะ
ทำให้เด็ก
ทุกคนค่ะ แต่คลิปนี้คือแม่ใส่พริกไทยแบบไม่ยั้งมือเลยทีเดียว คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
อะไรคำคมก็มาเนาะ
ทุกคนคิดได้หุ่นในหัวสมองก็เลยพูดขึ้นมาจากที่เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการตำโจโปะโจโปะแล้วเราก็ไม่ไหวค่ะ
ทันที ค่ะ
ให้ผู้ช่วยของเราช่วยเราหน่อยค่ะเพจก็จะรู้นะคะว่าดาชอบทำอาหารมาก
ลูก
แต่เบื้องหลังนั้นนะคะ ทุกคนไม่อยากจะพูดค่ะ ผู้ช่วยมีอยู่สองสามคนเลยค่ะทีเดียว เพราะว่าคนเก็บเอ่ยคนช่วยเอ่ยอะไรก็มีอะไรต่อแล้วแต่นะคะ ลูกกับพ่อคุยอะไรกันคะแม่พากเสียงอยู่
สอง
พ่อลูกนั่งคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่มีสมาธิในการพากเลยค่ะ ทุกคนถึงขั้นหมูแล้วกลับมาหาหมูอันนี้นะคะ
คะ หมู
จะหั่นเป็นชิ้นๆค่ะเพราะน้องอลิสไม่ชอบเคี้ยวเราก็เลยทำเป็นสองอย่างให้เขาลองค่ะว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ
เรา สอง
เราก็เอาไปสับค่ะ ทุกคนค่ะหมูอันนี้ก็จะเป็นหมูเนยนมสดอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
คะ
เอาไปย่างเล่าให้ฟังก่อนนะทุกคนน้องอลิสชอบกินหมูปิ้งเซเว่นมากเคยเข้าเซเว่นนะคะ
จะเล่า ใคร
ลองไปดูนะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หมูปิ้งหมูย่างอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเขาติดมากแล้วเราก็ไม่อยากให้เขากินแบบนั้นทุกวันนะคะ
จะ เขา
ก็เลยทำไปดูวิธีการหมักหมูย่างมาค่ะ
ไป
ว่าเขาหมักกันยังไงแล้วเราก็ง่าย
นะคะ
ๆ ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่มีกะทิกับนมคาร์เนชั่นหรือนมสดอะไรประมาณนั้นค่ะ
กับ
ก็สามเกลอนะคะ
ค่ะ
ที่เราตำได้นะคะเอามาใส่ใส่กับหมูให้พอดีนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ แล้วแต่ชอบแต่หมูย่างหมูปิ้งนี่ก็จะออกหวานนำนะคะ
เล็ก รส
ทุกคนค่ะ เราก็ใส่ทุกอย่างที่มีในครัวหวานๆเค็มๆใส่ลงไป แจ้งข่าวสารอีกทีหนึ่งนะคะ ช่องเราจะไม่ได้บอกสัดส่วนการปรุงที่ชัดแต่จะให้ทุกคนนะคะ
เจน
ดูว่าต้องใส่อะไรบ้าง แล้วทุกคนชอบกินยังไงก็ใส่กันไปได้เลยปากใครปากมันนะคะ
ปาก
อัปเดตน้องอลิสหลังจากไปโรงเรียนมานะคะ ทุกคนเขากินข้าวเองเป็นทานอาหารเองเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะ
ดื่มน้ำก็เป็นค่ะ ล่าสุดเป็นไข้ กินยาเองก็ได้ค่ะ ทุกคนนี่คือเหตุผลหนึ่งที่แม่ๆต้องตั้งใจเอาลูกไปโรงเรียนนะคะจะเล่าต่อเลยค่ะ
และไม่อยาก
ตอนที่ดาเอาน้องอลิสไปโรงเรียนใหม่ๆนะร้องไห้ทุกวันเลยค่ะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ
ลูก
แม่ก็ตัดสินใจคุยกับคุณพ่อว่าควรเอาลูกไปโรงเรียนหรือเปล่าพ่อ
เรา
เพราะว่าคิดถึงลูกมากแล้วก็สงสารลูกสุดๆ อาทิตย์นั้นก็คือคิดหนักกันมากๆ ทั้งสองคนและแล้วก็ผ่านอาทิตย์นั้นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นเข้าอาทิตย์ที่สองก็คือน้องไม่ร้องไห้แล้วก็กลายเป็นคนเก่งจนพ่อกับแม่ต้องตกใจเลยทีเดียวค่ะ
น้อง
หลังจากเป็นคนเก่งได้ไม่กี่วันน้องก็ไม่สบายแล้วค่ะเข้าคอร์สคนป่วยด่วน
กลับมา ก่อนจะไปเฝ้าคนไข้นะคะ กลับมาดูหมูก่อนเนาะนี่เราคนเราหมักหมูเรียบร้อยแล้ว
ไป
หลังจากนั้นนะคะ ซีลให้เรียบร้อยเพื่อเอาเข้าตู้เย็น
เอาแช่ไว้ในตู้เย็นสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะจากนั้นทุกคนก็เอามาปั้นหรือเอามาไม้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ
หลัง เสียบ
แต่ส่วนดานะคะ หมูสับนะคะ ดาจะทำเป็นแผ่นๆเหมือนเซเว่นเลยค่ะ ส่วนหมูชิ้นนะคะ จะเสียบไม้ค่ะเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆที่ดาอยากจะแนะนำแม่ๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะหาของไว้ให้น้องๆนะคะ ทานไปก่อนโรงเรียน เมนูนี้ก็ไว้ได้นานเหมือนกันไว้ในช่องฟรีซเพื่อที่จะเอาออกมาทำมาย่างหรืออบลมร้อนได้เลยนะคะ
ไว้ค่ะ ใครที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บาย